มีสายต่อไปนะคะ เป็นสายของคุณสุภาพสตรีค่ะ คุณต้อมคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยู่กับคุณหมอสมบุญนะคะปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ
อืม ครับสวัสดีครับคุณต้อม ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะแฟนนะคะจะชอบให้บิดแบบหนังลูกอัณฑะนะคะตอนแกนอนหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวก่อนตอน
จะเป็นอะไรหรือเปล่าคะอย่างเช่นเป็นหมันอะไรเงี้ยจะมีส่วนไหมคะ
คือก่อนนอนเขาให้ดึงหรือตอนกุ๊กกิ๊กกันเขาให้ดึงหรือไงครับ
ไม่คือว่าแกจะเวลานอนเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่คือว่างๆอะไรเงี้ยค่ะแกชอบให้ทำอย่างเงี้ยค่ะแกแบบ
อ๋ออยาก ชอบให้หยอกเล่น
แกชอบแกว่าเพลินแกอะไรเงี้ยจะทำให้มีเป็นหมัน
อ๋อครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์เลยใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่ใช่ว่าคลำตอนกำลังมีเพศสัมพันธ์
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดให้ชอบให้หยิกตอนมีเพศสัมพันธ์แสดงว่าสามีหลังเร็ว คือเวลาหยิกแล้วมันเจ็บมันลืมไปมัน
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยยับยั้งการหลั่งไปก็เป็น
จะช่วยได้
อ๋อ
วิธีช่วยได้นะฮะ
<chuckles>
โอ้โห
ไม่ต้องอันนี้ไม่มีใน
เดี๋ยว หนังสือเล่มนี้
ครับไม่มีเดี๋ยวไว้เวอร์ชัน2แล้วก็ใส่ลงไปนะฮะ
<laughs> อ๋อ โอเค
ค่ะ
expert ตัวจริง
ครับคราวนี้
นี่คือสามีอยากให้หยอกเล่นๆให้คำเล่นๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ให้หยอกเล่นใช่ไหมคะ
ครับคราวนี้ถ้าเกิดระหว่างอยู่เฉยๆเนี่ยสามีให้คลำแล้วเขาบอกไหมครับว่าชอบเพราะอะไรชอบให้หยิกเพราะอะไรเพราะว่ามันแก้คันหรือว่าอะไรครับ
แบบว่าเขาว่ามันเพลินแล้วแบบจะหลับสบายอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อจะเพลินและหลับ
เพลินเพลิน
อ
สบาย
ค่ะแต่
า
นะฮะ
นี้ว่าคือว่าเป็นระยะยาวเงี้ยค่ะทำให้เขาบ่อยอะไรเงี้ยนี้หนูก็กลัวว่าเออจะมีผลอะไรไหมจะเป็น
ครับ
อ๋อ
หมันไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่มีผลกับการเป็นหมันแน่นอนครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
เห
นะ
กลัว
รอคะ
ฮะเพราะว่าไม่ได้ไปบีบที่ลูกอัณฑะนะฮะ
จะเสียของ
อืม
ถ้าบีบที่ลูกอัณฑะมันจะจุกทนไม่ได้หรอกครั
อ๋อ
<laughs>
บ
อือ
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ
ฮึ
ไม่น่าจะมีผลแค่ผิวหนังที่ถุงอัณฑะเนี่ยนะฮะแกอาจจะคันๆและเพลินสบายนะฮะ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะแล้ว
หรือต้องเช็คดูว่าสามีมีผื่นตรงถุงอัณฑะกับขาหนีบหรือเปล่านะฮะอาจจะเป็นสังคังก็ได้นะฮะ
เป็น มันจะมีเป็นเม็ดติดข้างข้างใต้ไม่ใช่ขาหนีบนะนี่จะเป็นอะไรไหมคะ
เป็นอะไรนะเป็นเม็ดเลยนะ
เป็นเม็ดๆใช่ไหมครับ
เขาเป็นเม็ดไตๆแบบเม็ดไม่ใหญ่นะคะเม็ดเล็กๆ
เม็ดไตไต
เป็น ค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นกระจุกหรืออะไรนะคะเป็นเม็ดเดี่ยวๆเงี้ยเป็นไตๆอย่างแข็งอะค่ะแกก็เคยถามอยู่แต่แกก็บ่นเจ็บๆนะคะ
เม็ด ครับ เม็ดที่ถุงอัณฑะนี่ถ้าเกิดเราไม่เห็นภาพคงจะตอบยากนะฮะ
เป็นข้างใต้อะค่ะ
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
เป็นข้างใต้ส่วนของถุงอัณฑะเลยเหรอคะหรือว่าที่ขาอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะใต้
อยู่ที่ถุงอัณฑะเลยขนาดเท่าไหร่ครับ
ไม่ใหญ่อะค่ะเหมือนเป็นเม็ดหัวสิวที่เป็นไตๆอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นเม็ดหัวสิวอย่างนั้นมากกว่าอ๋อ
เป็นเม็ดหัวสิว
อืม
แต่ว่าไม่ใช่สิวนะคะมันเป็นเม็ดเหมือน
อันนั้นผู้ชายมีแทบทุกคนแหละครับ
อ๋อ
ข้าวสาร
อ๋ออันนั้น
ไอ้
ค่ะ
ถ้าแบบนั้นผู้ชายมีแทบทุกคนแหละครับ
เล็กๆไป
เป็นเหมือน
เหรอคะ
ก็ไม่เกี่ยวกันครับ
สิวที่ผิวหนังนะ
แกสงสัยนะคะว่าเป็นอะไรทำไมไม่เห็นหายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับเป็นธรรมชาติครับ
ค่ะ
หมอแนะนำให้ทำต่อไปได้ไหมคะอย่างงี้
อ่าค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ทำได้ครับทำได้ครับถ้าเป็นความสุขของทั้งคู่สมรสนะฮะ
ทั้ง
ทำได้ไม่มีผลกระทบไม่มีอันตรายแน่นอนครับ
ถ้าคุณสามี happy คุณ
ภรรยา
ภรรยาไม่รังเกียจที่จะ
ครับ เอ๊ะผมว่าอาจจะมีความสุขนะเราน่าจะลองดูบ้างนะครับ
เราน่าจะลองไหมคุณหมอไปลองที่บ้านคุณหมอนะ
เขาว่าเพลินดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วทางเรื่องอาหารนี่อย่างพวกแบบพวกไข่เยี่ยวม้าอะไรงี้ถ้ากินมากๆจะเป็นอะไรไหมคะ
นี่ ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้ามีผลกระทบในแง่ของเรื่องสมรรถภาพทางเพศหรือว่าอะไรครับ
ค่ะ ค่ะมีส่วนไหมคะ
เกี่ยวไหมฮะกินไข่เยี่ยวม้ามากๆจะฟิตหรือจะไม่ฟิตครับ
คือผมไม่มีข้อมูลนะฮะว่าไข่เยี่ยวม้าประกอบด้วยอะไรบ้างคราวนี้ในแง่ของว่าการกินไข่แดงมากเกินไปเนี่ยซึ่งมีช่วงหนึ่งเนี่ยเราพยายามจะแนะนำว่าอย่าให้เกินอาทิตย์ละ2ฟอง
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันอาจจะมีผลทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้น
อืม
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนการที่คอเลสเตอรอลสูงขึ้นมีผลทำให้เส้นเลือดตีบ
ครับ
มีผลกระทบต่อสมรรถภาพทางเพศในอนาคต
อืม
แต่ข้อมูลระยะหลังนี่ก็บอกมาว่าการไข่แดงในคอเลสเตอรอลเนี่ยไม่ได้มี ผลกับระดับคอเลสเตอรอลในเลือดมาก
ค่ะ
อืม
นะซึ่งเราก็ต้องฟังหูไว้หูต้องดูข้อมูลทางการแพทย์ในงานวิจัย
ครับ
ระยะยาวต่อไปครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ทางเรื่อง อย่างว่าหนูอยู่มานานเนี้ยค่ะแล้วทีนี้ หนูอยากทราบว่าทำไมเรื่องตรงเนี้ยคือว่าเรื่องลูกเรื่องบุตรอะไรเงี้ยค่ะ หนูสงสัยว่าทำไมมันได้ยากนะล่ะคะ
มีบุตรยากใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าแต่งงานมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ
6 ปีกว่าแล้วค่ะ
6 ปีกว่าได้คุมกำเนิดบ้างไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่ได้คุมกำเนิดแล้วมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอไหมครับ
ค่ะ
สม่ำเสมอเดือนหนึ่งสักกี่ครั้งครับ
3 ครั้ง
3 ครั้งนะ
น้อยไหมฮะ
ค่ะ
คืออันนี้จะถือว่าน้อยไม่น้อยแล้วแต่ความสุขของแต่ละคู่คง
อืม
ค่ะ
ไม่มีความสำคัญอะไรนะฮะ
ค่ะ
แล้วคุณต้อมอายุเท่าไหร่แล้วคะ
คราวนี้
ทางหนูเหรอคะ
ครับ
หนูและตัวหนู
ทั้ง
ถ้
ค่ะ
หนูและแฟนห
า
ค่ะ
นูค่ะ
หนูนี่30 กว่า33ค่ะส่วนแฟนนี่40แล้วค่ะ
อ๋อ
แฟน40ครับ
ไม่คุมมีเพศ
40กับ 33 6
ครับ
สัมพันธ์กัน 3-4 หนต่อเดือน
ปี
ปกติเนี่ยนะฮะ
6 ปี
ผู้ชายกับผู้หญิงถ้าเกิดแต่งงานและมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอโดยไม่คุมกำเนิดภายใน1 ปีนะฮะ 90% ตั้งครรภ์
ครับ
ต้องมีการตั้งครรภ์แล้วนะฮะในนี้กรณีนี้ถือว่ามีบุตรยากนะครับต้องไป
ค่ะ
ค่ะ
ปรึกษาง่ายที่สุดคือเอาสามีไปตรวจน้ำอสุจิก่อนนะฮะ
ครับ
ถ้าน้ำอสุจิไม่มีปัญหาค่อยมาตรวจทางคุณภรรยานะ
อืม
ถ้าตรวจทั้งคู่แล้วไม่มีปัญหาทั้งคู่แต่ก็ยังไม่มีบุตรนะฮะ อาจจะต้องตรวจละเอียดกว่านั้นเพราะว่าการที่เราเอาน้ำอสุจิมาตรวจเนี่ยเราเห็นจำนวนตัวอสุจิปกติ
ครับ
วิ่งหน้าตาก็ปกติทุกอย่างเราไม่ได้ทดสอบฟังก์ชันของมัน
อืม
มันอาจจะไม่มีความสามารถในการเจาะไข่ก็ได้มันก็จะมีวิธีทดสอบอีกว่าตัวอสุจิคุณมีความสามารถในการเจาะไข่หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
มี anti-sperm antibody หรือเปล่าทำให้คุณมีบุตรยาก
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าผ่านขั้นตอนเหล่านี้แล้วยังไม่สำเร็จเนี่ยก็คงต้องใช้วิธีเทคนิคการเจริญพันธุ์ช่วยครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะคุณต้อม
ค่ะ
โอเคนะ
ค่
แล้ว
ครับ
ะ
อย่างนี้ถ้าไปนี่อยากให้คุณหมอแนะนำช่วยแนะนำหน่อยค่ะสถานที่ที่เราแบบไปแบบคือว่าแฟนเขาจะ ห่วงเรื่องการใช้จ่ายเงี้ยค่ะพอแนะนำให้ได้บ้างไหมคะ
เรื่อง
เรื่องค่าใช้จ่าย
คลินิกผู้มีบุตรยาก
การที่ว่าเราจะ
ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ
ไปตรวจตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
โดยทั่วไปต้องไปโรงพยาบาลรัฐบาลนะฮะ
อืม
ไปโรงเรียนแพทย์เนี่ยผมว่าราคาที่
รัฐบาล
เมื่อเทียบกับเอกชนก็คงถูกกว่าเยอะครับ
โรงเรียนแพทย์
ใช่ครับ
ค่ะ
เช่นจุฬารามาศิริราชพวกนี้คงมีหมดครับ
ครับ
นะคะ
อย่างศิริราชนี้ใช่ไหม
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ
ครับ
อย่างเรื่องอาหารเนี่ยค่ะ หนูอยากทราบว่าอะไรที่ทำให้เป็นหมันได้มั้งคะ
อาหารอะไรที่ทำให้เป็นหมันได้นะฮะ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยนะฮะ อาหารไม่ค่อยมีผลกระทบกับการเป็นหมันมากนักนะถ้ากินอาหารครบ5หมู่ปกติเนี่ยก็เพียงพอที่จะใช้ในการสร้างตัวอสุจินะ
อืม
ยาที่จะให้ในผู้ชายที่คุณภาพของตัวอสุจิไม่ดีเนี่ยเราจะให้ยากลุ่มที่เขาเรียกว่า antioxidant นะเช่นพวกวิตามิน
อืม
E
อืม
นะ
ต้านอนุมูลอิสระ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยได้ผลดีหรือเปล่ายังค่อนข้างตอบยาก
ค่ะ
นะฮะแต่ว่า ถ้าเราไม่ให้ยาเนี่ยคนไข้จะรู้สึกวิตกกังวลทำไมมาหาหมอแล้วไม่ให้ยาถ้าจะให้ยาเนี่ย ก็เป็นกลุ่มที่เราเชื่อว่าราคาถูก ประสิทธิภาพอาจจะไม่ดีนักแต่ว่าราคาถูกแล้วก็ผลข้างเคียงต่ำนะในระหว่างที่รอให้มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเราก็นิยมให้กลุ่มที่เป็น antioxidant ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันยังไม่มียาที่ดีๆไปกว่านี้ครับ
ครับ
คือว่าที่หนูหวั่นใจนี่คือว่าพอเวลาหนูกินอะไรเงี้ยแฟนก็จะต้องทักว่า
ค่ะ
ไอ้นี่กินแล้วทำเดี๋ยวเป็นหมันนะเดี๋ยวเป็นหมันอะไรเงี้ยหนูก็เลยกังวลนะคะ
อ๋อไม่มีหรอกครับ
ต้อง
อย่าง
กินไม่ได้
ครับ
ช่วงแบบ
เลยครับ
ค่ะ
กินถั่วงอกมากอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ต้อง
ตัว
เขาก็
จูงมือกัน
ที่
บอกว่า
ไปคลินิกผู้มีบุตรยากมั้งคะ
ครับ ตัวที่ผมคิดว่าอาจจะมีผลในการมีบุตรยากนะคือการรับประทานฮอร์โมนเพศชายเสริมไม่ทราบว่า ฝ่ายคุณสามีได้ทานฮอร์โมนเพศชายเสริมหรือเปล่าครับ
ไม่เรื่องยานี่แกจะไม่ค่อยยุ่งอะค่ะ
ไม่ได้ทานนะ
ค่ะไม่ได้ทาน
อันนี้ฟังแล้วอาจจะสับสนว่าทำไมกินฮอร์โมนเพศชายเสริมแล้วมีบุตรยาก
อืม
การได้ฮอร์โมนเพศชายเข้าไปเนี่ยปกติอย่างที่เราเคยบอกว่าฮอร์โมนเพศชายมีผลต่อ maturity คือความสมบูรณ์ของตัวอสุจิ
ครับ
แต่ว่ามันจะมี negative feedback กลับไปที่สมอง
อืม
สมองก็จะยับยั้งการสร้างไอ้พวก LH FSH ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มากระตุ้นที่ลูกอัณฑะ
อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะตัว FSH หรือ follicle stimulating hormone เนี่ยมันจะกระตุ้นให้มีการสร้างตัวอสุจิ นะพอมันมี negative feedback ปั๊บการสร้างตัวอสุจิจะลดลง
มันหยุด
ปัจจุบันมีงานวิจัยที่น่าสนใจมากมีฮอร์โมนเพศชายบางชนิดเนี่ยที่ใช้ฉีดออกฤทธิ์ได้ประมาณ6เดือน
อืม
อืม
แล้วถ้าใช้ขนาดสูงเนี่ยจะยับยั้งการสร้างตัวอสุจิจนสร้างไม่ได้เลย
เป็นหมันไปเลย
เป็นหมันไปเลยประมาณชั่วคราวประมาณ
ชั่วคราว
เหมือนคุมกำเนิดผู้ชายเลย
97% พบได้ประมาณ97% นะ
โอ้
ซึ่งอีกหน่อยถ้ามันทำได้ถึง99%เนี่ยผู้ชายอาจจะต้องมาฉีดยาคุมกำเนิดกันแล้วครับ
แทนผู้หญิง
แทนผู้หญิงแล้วครับนะฮะ
เออเมื่อไหร่วันนั้นจะมาถึงครับหมอ
ครับนะคุณฮาร์ทจะเป็นเหยื่อ
<laughs> จะเป็นพรีเซนเตอร์
เพราะว่ากลัวที่ว่าจะทำหมันใช่ไหม
<laughs>